สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอาการเคส ความร้อนขึ้นนะครับลมไม่ทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะฮะ อ่าเบื้องต้นเดี๋ยวค่อยตรวจเช็คกันอีกทีนึงเบื้องต้นเราต้องเดี๋ยวจะเอาคอมเสียบเช็คทีละคันเลย หา test กระตุ้นด้วยไฟฟ้านะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวมาเช็คระบบพัดลมนะด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ ดูพัดลมตัว อ่ะ อ่า step หนึ่งทำงานนะครับ อ่ะมาดู step สอง อ่า อันนี้รอบสูงนะ อ่าปกติจะต้องทำงานประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเพราะคันนี้มีปัญหาเรื่องกับความร้อนนะโอเคครับ มาดูคันนี้นะครับเวลาเราสั่ง test ด้วยคอมพิวเตอร์คันนี้คือปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นนะ อ่าอันนี้รอบ slow รอบต่ำรอบเดินเบา อ่าอันนี้ไม่มีนะ ไม่มีปฏิกิริยา อ่าแล้วก็มาดูรอบสูงนะครับ รอบสูง อ่าไม่มีทำงานสักอันนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีครับ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขเจอต้นตอของปัญหานะครับก็คือ ฟิวส์ตัวนี้นะไหม้ครับ ฟิวส์ตัวนี้จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าอาการความร้อนขึ้นฟิวส์จะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ อ่า ต่อจากตัวจะมีร้อยแอมป์นะแล้วก็มาหกสิบแอมป์ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นตัว นี้นะฮะ อ่า รีเลย์ coolant fan นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่ง test ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เอารอบ slow ก่อนนะรอบต่ำ อ่า อ่าพัดลมทำงานปกติรอบต่ำนะ เสร็จ รอบสูงนะ เนี่ย อ่า รอบเร็วเลย fast โอเค อ่า อันนี้จะเป็นรอบสูง ทำงาน จากที่เมื่อกี้นี้เรา test แล้วไม่ทำงานนะฮะ อันนี้ก็คือจบปิดเคสนะฮะทาทาซูเปอร์เอทความร้อนขึ้นนะฮะพัดลมไม่ทำงาน แอร์ไม่เย็นอ่านี่คือต้นตอของปัญหานะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ เอามาซ่อมนะครับจบแน่นอนถ้าถามก็ ลำบากครับ อันนี้คือเรามาลองวิ่งนะฮะวิ่งจริง test บนทางถนน ความร้อนนะฮะปกตินะครับ โอเค จากตอนแรกความร้อน heat ขึ้นนะฮะนี่เราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้ความร้อนปกตินะครับไม่มีขึ้นนะฮะอยู่ประมาณนี้ อ่าเรียบร้อยจบเคสนะครับ สำหรับรถทาทานะฮะจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบเรื่องความร้อนนะเราต้องคอยดูดีๆนะฮะระบบไฟสำคัญนะครับ Super Ace นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะฮะที่มาใช้บริการกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ กราบขอบพระคุณในณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ